การฝึกผสมนะคะระหว่างกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศมาเลเซียค่ะ AIR THAMAL 2015 ครั้งที่ 25 ที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ ที่กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมาพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้ง ผู้บัญชาการทหารอากาศ พร้อมด้วยพลอากาศเอกตันสุรีดาโตสุรี โรสลาน บินซาฮัตผู้บัญชาการทหารอากาศมาเลเซีย ร่วมเป็นประธานพิธีปิดการฝึกผสมทางอากาศ AIR THAMAL 2015 และชมการสาธิตการบินค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบหรือซีซ่า โดยใช้อากาศยานในการค้นหาและช่วยชีวิตผู้ประสบภัยร่วมกัน ซึ่งการฝึกผสม AIR THAMAL ในครั้งนี้ได้ดำเนินการฝึกรูปแบบปัญหาที่บังคับการหรือ CPX ภายในกองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 1-11 มิถุนายน โดยในปีนี้ค่ะได้มีการจัดกิจกรรมครบรอบ 36 ปี ของการฝึกผสมทางอากาศไทยมาเลเซีย มีการจัดแสดงนิทรรศการครบรอบ 36 ปีของทั้งสองประเทศ ร่วมกันเพื่อเป็นการรำลึกถึงความสัมพันธ์อันใกล้ชิดที่ดำเนินการฝึกมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2522 โดยมีแนวคิดมาจากการร่วมกันปราบปรามผู้ก่อการร้ายในอดีต จนพัฒนามาเป็นยุทธการผสมขนาดใหญ่จนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีกำลังพลของทั้งสองประเทศเข้าร่วมกว่า 200 นายสำหรับประโยชน์ที่จะได้รับของกองทัพอากาศทั้งสองประเทศ ก็คือจะได้พัฒนาขั้นตอนการฝึกและปรับปรุงข้อขัดข้องในการปฏิบัติการทางอากาศร่วมกัน อีกทั้งเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับกำลังพลในทุกระดับชั้นอีกด้วย
กระทรวง